ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้เฮากลับมากับอีสานสะออนเดย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พามาหาเห็ดปวกแดงค่ะพี่น้องมื้อนี้มาตามล่าหาเห็ดปวกเนาะค่ะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะไปพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ
จ้า
ไปครับ
ไป
มันหมานเด้อ
มันหมานมันหมาน
มันหมานมันหมาน
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีย่ำมือมือเด้อค่ะนี่ มันจักตีละ
ประมาณตีสี่ป่ะ
กำลังสิตีสี่ละค่ะ
แม่น ครับสวัสดีครับมาหอดแล้วบ่อันนี้ดอกพี่น้อง
นะ มาหอนแล้วก็บ่เว้าหยังหลายสวัสดีเอฟซี
แม่น
ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศครับ
แม่น <laughs> แต่ว่าเปลี่ยนแล้วก็มาพอแล้วอู้มีใหญ่เลยค่ะ
แม่น เอาหมูใหญ่เลยครับ
นะ งามๆ
บรรยากาศอาจจะบ่คือตอนเช้า ตอนหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยว
แม่น ปิดไฟหน่อยนะคะ
อาจจะมีไฟแวบแวบเนี่ย
แวบแวบแวม
แม่น
<laughs> เอาเลยเด้อ
เอาเลย
โอ้งามค่ะ
ขาอาจสิตาต่างกับ ไอ้น้องฮี่เนาะ
แมนขาสิตังกับน้อง
ขาสีเงานะครับ
เพราะว่าเป็นดงดินทราย
แม่น หมูใหญ่ครับพี่น้องมองนี่นี่ ใหญ่อีหลีครับ
หมูใหญ่ไฟกระพริบเด้อค่ะ ขาไฟพอกระพริบก็คือสิเวียนเห็ด
แม่น พี่พี่พี่ เอา เหนียวๆเลยครับ สาเนี่ยอย่าว่าเด้อพี่น้องเห็ดปวก
เห็ดปวกก็จังซี่
เป็นเห็ดที่ ใส่เวลาเนี่ยจังน้อยครับ
อืม
อืม ปา
พวกค่ะ
ดขาว่าแต่ลำเทียนพี่น้อง
ลำเทียนมันอันยังบ่ใหญ่ส่ำนี้เด้อ
โอ้ มีหอยอีกครับ <laughs> หอยอยู่ทั้งทั้งดอกเลย
ไหน
นี่ดิ หอยยัง
จักบ่หูละ จักถากจักเดือก็บ่รู้ละ อี น้องหีนี่ขาสั่น
อืม ครับ
มันยับไปบ่ได้เด้อ
นี่สองอันสองอัน
ค่าค่าเฮ็ดบ่แม่นหยังดอกนี่สาม
สามเลย
เออถอยมา
ไป เอา
นี่ละ
บัง สองตัว อันนี้
อืม
สองอัน
สาม อืม เอาขาบ่ถึงเลยนี่ นั่นบ่
อืม
ขาบ่ยางยาว
เป็นหยังเลย ไว้เป็นเป็นเสือต่อไป เอาได้ซ้ำเอาได้แล้วพี่น้อง
อืม แม่
หากใหม่จะไร
ทันบ่
บ่เอาเลย
อึบ อืม
เร็วๆ
อืม
อู้ย นั่นพี่น้อง หลายครับงูนี่ อุ้ย
ยัง ปิดไฟก่อน
ปิดไปเลยไฟ
เออหมวกกะลุนไฟกะลุน
เอา
กะผามันก็เป็นสักๆจังสีว่ะ
พอ
โอ้ย
เหลืองมือเนี่ย ทำ ทำแบบเมาที่ล่ะ
เฮ็ดแบบเมาน่ะ
แมน
บ่ให้เฮ็ดแบบไรบ้าง
พี่พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวอยู่
เอา
เก็บไปใส่สิ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ขันขาสั่นเหลียวเรื่อง
แม่น
นี่ขาเหงา
ขามันหยัง
เฮ้ย
พี่
นี่นี่ก็
เอาจังได
นี่นี่ เก็บหนอกก่อน
สายว่าเด้อพี่น้องมัน ใน เห็นยัง
เห็นแล้ว
ยังมาเก็บกระไร
เอา อืม เอา จิ้มเลย จิ้ม
อืม
โอเค นั่นละ
อืม ว้า สุดยอดเลยเฮ็ด
เอ๊ะเอาตัวนี้ตัวนี้ก่อน
ไหน
นี่ ตัวนี้ก่อน ที่มีมองไป เอา
ดูอันหนึ่งตีบ่หัวเข่าทับเอา อืม เห็นบ่
เห็น งัดเลยงัดเลย นี่ดอกนึง ข้างหลัง หักบ่
มันหักมาจากนั้นนะ ดีค่ะมัน
เอา ไปเลย พอไล่ปัดสันพี่น้อง
มา มันบ่แม่นบ่สั่นแล้ว
ทั้งฝ่าวทั้งสัน
ปากกับบ่ปาก
เมียน งัดอย่างเดียวพี่น้อง
ปากงัดบอกกันดูก็สิว่าบอกกันดูอีก
เมียน ฝ่าวงัดก็ต้องไปต่อครับ ฝ่าวฝ่าว
มาค่ะพี่
หมดไปเลย เดิน ข้างบน นี่
ไหนอันนึงเลย
นี่นะ
ก็เห็นอยู่กองสิ
อู้ดอกแฝด นี่ครับ งามเลยเห็ด บ่ทันบ้านครับ มีแต่มีแต่กระสุนเลยมัน
อันนี้กระสุนนี่ก็สิใหญ่แน่
เมียน
อุ้ย
อุ้ย
ถือพอดีเลยให้บอก
<laughs>
ว่าเรียกขันฝ่ามันสิเป็นลักษณะนี้ อืม อุ้ย
เอา สองดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นกับตา สาม นี่ จึงได้ก็เอา กินเห็ดได้เงียบแฮง
บ่ต้องว่าหยังหลายหรอก
มันสิเจ็บคอนะ
อืม กินอย่างเดียว อืม จากดอกสี่ดอกสุดท้าย
แม่นมั้งบ่รู้กัน เดี๋ยวเลี้ยวไปอีกอยู่ โอ้ยนี่ได้ดอกนึง
อุ้ยอืม อืม
ทกไปทกมา
ระวังกล้อง
อืมพ่น
ลูกละ
พ่นนี่เลยอยู่
ลูกลามู
จะได้จังมาอยู่จังสิ หมูเขาออกจนเถ่าเมื่อล่ะ แม่นยังได้พี่น้องเขาเอาไปเหลียวเหลือเสียดอกนึงเห็นเถ่าอยู่ แต่ตัวนี้นี่งาม
เห็ดปวกยัง
ปกติ
อู้ปวกจิกไงพี่น้อง
มันมีตั้งหลายดอก
เฮ้ย
มันมีสี่ดอกอือ
นะ บ่
โยกได้บ่ได้อยู่ไว้
ปวกจิก
โอ้ยขาเหนียวครับ
อืม อีกดอกนึงครับ ขายาวครับ
มา ตัวนี้งามสิงัดเด้อ
นี่ครับอุ้ยงามเลย ขาคือสิ สำเห็ดปวกดาด
นี่
โอ้
ว้าว
งามๆเลยครับ
มาอีกครับ
เอา
อืมจอง
เกือบหล่มแล้ว
อืม
นี่ดอกนึง
เบื้องนี้ไม่ต้อง
เออ
ดอกที่ห้าเลยได้นี่
แมนปวกจิก
อุ้ยขาเหนียวค่ะ
จิกกับใหญ่พะโลพี่พี่น้อง
หอยเดียวหนึ่งงู อันนี้มู
หมูหมูหมูซีหมูหา
มูบ่ใหญ่หากแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าดอกเนี่ย
ดอกเนาะ
อลังการเนี่ย
ดอกงาม
โอ้ยแต่ขาบ่ยาว
อืม นี่ครับดอกนึง
ดอกแบบอลังการดี
ตัวนี้คือสิขางามอยู่
เดี๋ยวดู
อืม
มาข้ามใหม่ แน่
ว่าแต่สิหมูใหญ่พี่น้องหมูนี่ หมูหา
อือ
หมูหาปั้นหมูเฮาเนาะ
แม่น
ไหนบ่
เอออีหยังตอด
ตัวนี้ตัวนี้ขาใหญ่
เจ็บเลย หมดลีน นี
นี่ตัว่นี้ขาใหญ่พี่น้องขายาว
โอ้ยจูมเลย ร่างกายแห้ง บางทีเขาพอที่เขาเอาทางนั้นมันกับมูบนนี้ปะนี่
นี่
อืมมัน สำนีละมั้ง ป๊าดเบิ่งขา
อู้ขา อุ้ยอืม
บ่ได้เมื่อสำเนาะ
ขายาวเอ้าคุณสองหนึ่ง
อืม
เอา
นี่บอก
เนื้อ ต่ออีกแล้วพี่น้อง นี่ละแจ้งมาแล้วครับแจ้งมาแล้ว
อันนี้พอได้แบบ น้อยๆเด้อค่ะเด้อ
ฮะ
หมูใหญ่หมู
แต่แต่หน้าตาเพิ่นบ้านนะหน้าตาบ้านใหญ่ๆเลยครับ
บ้านแข็ง แข็งปึกเลย
นี่ ให้พี่น้องเมืองกัน
หลายหลายหลาย
หลายอยู่ครับนี่ พี่
หลายแบบสนิทที่ว่ากันนิกาเหยียบแบน
พี่ พี่ครับปูนปูน
กันนิกาอาจจะเหยียบแบนไปนำ
ปูน ไปทางปุ่นน้ำครับปูนปูนแล้วก็มาพี่ครับ
นี่ มาเอาตัวเหยียบนี่ก่อนนี่
นี่ เอิ้นสาวกานิกามาผัดมาเหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ย เหยียบผัดเหยียบจุ่มมันสำนะพี่น้อง <laughs> มึง โอ
เอาเบิ่ง้เปเลียด
ย เอา
ทางมันให้อภัยเฮ็ดปวก
นี่นี่
ปื๊ดขา
โอ้ย งามครับนี่
เอาขาก่อนเสียได้ โอ้ยบางกระตาทับซื่อๆดอก
เนียนถับยังสีแหกป้านนั่น
แม่น
นี่ครับ
เดี๋ยวเด้อขาหนึ่ง
ฮะ
เด้อขาหนึ่ง
นะ อย่างมือมันดอกบานๆครับ <laughs>
เออ
เห็ดปวกล้วนๆเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ ดีนะบ่เหยียบดอกนี้นำ เห็นกับบ่ทันได้เลาะอยู่อุ้ยขา
อุ้ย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 
ใหญ่ๆงามๆครับ
นี่พี่น้อ่งอุ้ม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 
นี อุ้มหนึ่งครับ อุ้ย ไงมาเลย
นี่
อันละ ขาใหญ่เลยขายาวขาอวบ
เออ
ไงไว้เธอเดียวดึงเลย อือนั่นละ แข็งดีครับพี่น้อง
โอ้ย
นี่
ปึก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  ตัวนี้ดึงได้เลย
เป็นจิ้มเลยเนาะ
อืม
ย่างสาจะเด้อพี่น้องเพราะว่าปลาปลามันหกข้างล่าง
แม่นยางหาเห็ดปวกนี่คือต้องค่อย ค่อยย่างแต่ว่าปลามันหกดี
แมน มันหกล่างไหมครับ
นี่ดึงได้เลยตัวนี้
โอ้ยนี่
ดอกใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยมึง โอ้ยงามเลยครับ นี่ครับ ดึงเอาเลยนั่นละ ดึงง่ายอยู่ดอกโอ้ย
โอ้ยเบิ่งขา
ไป ไปคุณต่อครับ
หันมากเลย
โอ้ย
นี่อู้
โอ้ งามเลยครับพี่ อีกตับหนึ่งครับพี่
ไปลุก
เอา เทียบพื้นที่เอาก่อนพี่น้อง จะได้ภาพหน้าปกงามๆครับเอ้ย
โอ้ยนี่จุ่มเลย
เอาเลยงามแล้ว
โอ้ยผีจุ่มหนึ่งก็มาทักผีสวยงาม
อุ้ยไถไถไถ นี
ค่ะ
เฮ้ยงาม ดึงอุ้ย
อืม
นั่นละ
นี่ ตัวนี้ต้องงัด
ต้องงัด
อืม นี่
งามครับพี่น้องเฮ็ดมานี่ เจียงมาหมานเลยครับ กลางคืนกับหมานเหรอ
แม่น
สองหมูเต็มกระตาเลยครับ เมื่อคืนได้หมูหนึ่งครับ
ไปเฮ็ดปวกจิกสี่ห้าดอก
อืม
อืบ อืบนี่
สองดอก
เดี๋ยว
หมูนี่เต็มเลยติ
เต็มกระตา
<laughs> ได้สองหมู
ได้อีกหมู่หนึ่งนี่หล่น
หล่นเลยนะ
อืม
ต้องได้แล้วครับ
ถือว่าหมู่ใหญ่แห้งเลยนี่
แมน
สองหมู่เต็ม
ดึงเลย ดึงเอา
ตึงได้บ่
ดึงได้
นั่นขาด
อืม
อ๋อ นี่ นี่
โอ้ยิกครับ
ปวกจิกค่ะ ปะตายเนาะ
โอ้ย
เอ้ยหมานหมานดอกหนึ่งย่างตามมาตกใจเบิด
ถอยหลังสามเก่าแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ว่าแต่พออีหยัง
ก็พอเห็นแล้วเนาะ ไหนมันคืองัดบ่ได้
ดึงเลย ข้างล่างเป็นโพงเนาะที่งัดได้
โว้ยพี่น้องตอนนี้เขาก็หาเห็ดออกมาแล้วนะคะนี่มันมัน คนละสองหมูใหญ่ๆอันนี้ของอีสานสะออนเดเด้อค่ะบ่าวนายสาวนางกับคุณยายเนาะค่ะนี่ งามค่ะพี่น้อง อันนี้ของกนิกาชาแนลกระเป๋าสุวิท โอ้ยสวยงามเห็ดปวกล้วนๆค่ะปวกไฟล้วนๆงามๆเลยค่ะกระฝากน้ำเด้อค่ะอีสานสะออนเดค่ะช่องน้องใหม่เนาะเพิ่นกับมานตั้งแต่เห็ดปวกพี่น้องเขาไปเบิ่งได้เด้อค่ะ
แมน ติดตามเพิ่น
อีสานสะออนเดเด้อค่ะ
ย้อนไปเมืองคลิปเก่าๆเพิ่นนี่โอ้ยมีแต่เห็ดปวกครับ
ย้อนไปเบิ่งคลิปเพิ่น มีแต่เห็ดปวกงามๆเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นนำเด้อค่ะกับ
แมน
แล้วก็ของเฮาเนาะกรรณิกาชาแนลเฮากับพึ่งกำลังตั้งรักได้ใหม่ๆคือกันแหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจังใดกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์น้ำในเด้อค่ะทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
มันมัน
ครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้ทั้งสองช่องเด้อค่ะ นี่โอ้ยงามค่ะ
งาม
เพิ่นสิมีเห็ดปวกให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ อีสานสะออนเดเนาะค่ะ
แมน
เพิ่นเพิ่นเห็ดปวกเพิ่นหลาย ปวกไฟปวกบ้านปวกอัน
ขาว
ปวกขาวใหญ่ กะติดตามชมได้ค่ะ อันท่านใดที่ชื่นชอบเห็ดปวกเนาะค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ